ข้ามาแล้ว ผมขอซื้อแอปเปิลหน่อย 1 บาท ปุ๊บ ไม่ได้แล้วครับ มัน 10 บาท คุณต้องเอามาอีก 9 บาท ไม่ได้ ผมมีแค่นี้ คุณจะให้ไหม หรือไม่ให้ ถ้าคุณไม่ให้ ผมจะให้คุณตาย เพราะว่ากับแอปเปิลนี่แหละ แอปเปิลลูกนี้นี่แหละ คุณจะให้ผมไหม หรือไม่ให้ ยังไงก็ไม่ให้อยู่แล้วครับ เพราะว่าคุณนั้นไม่จ่ายเงิน เพราะว่าคุณมีเงินแค่ 1 บาท ข้าไม่ไหวแล้วนะ คุณเป็นอะไรเนี่ย ฮะ มันแอปเปิลนี่หว่า โอ้ มันลูกแอปเปิลนี่หว่า แอปเปิล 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 ฮะ เสียงอะไรอ่ะ โอ้ โอ้ จ้า อ้า อ้า โอ้โห โอ้ มันแอปเปิล โอ้ คุณไปเสียขอบเป็นแอปเปิล แอปเปิล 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 No. แอปเปิล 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 กดติดตามให้ด้วย